ให้มาแล้วถ้า
ครับทุกคน เดี๋ยวสิพามาชมบรรยากาศหมู่บ้าน อยู่ซอกหลีกเนาะ อยู่ลืบเขาครับทุกคนอยู่กลางลืบเขานะครับเนาะ เดี๋ยวเราสิพาทุกคนมาชมเบิ่งบรรยากาศยามเช้ายามเช้าครับทุกคน เพราะว่าเฮามา เอาบรรยากาศยามแลง เทื่อนึงแหละครับผมทีนี้เฮาสิพา ทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศยามเช้าๆครับของหมู่บ้านนี้เนาะหมู่บ้านนี้ก็ประมาณ7หลังคาเฮือนครับทุกคน มาเบิ่งวิถีชีวิตยามเช้ายามเช้าครับ สังเกตเฮือนซานครับทุกคนเฮือนซานเขาเจ้าสิใช้ไม้ทั่วไปเนาะเป็นไม้ทั่วไปแล้วก็ อันนี้คือเป็นเฮือนไฟครับ อันนี้เป็นไม้ทั่วไปก็คือ บ่ถือว่าเป็นไม้ที่แข็งแรงเท่าใดนะครับเนาะ โอ้สังเกตทุกคนครับ ผู้ใดเคยเห็นต้นพร้าวมีงาบ่ครับ นี่ครับ อันนี้คือต้นพร้าวมีงาครับหาเบิ่งยากเลย ต้นนี้คือกัน สังเกตครับสิมีงาเนาะ ผมก็เพิ่งเห็นครับทุกคนบรรยากาศ ต้นพร้าวมีงา นี่ครับ ส่วนมากถ้าบ่มีฐานะบ่มีเงินมีคำเนี่ยก็สิใช้ผ้ากระตาดแล้วก็ เป็นผ้ายางผ้าใบเนาะมุงหลังคาเฮือนกันฝน พวกงัวควายนะครับทุกคนก็เริ่มมีแล้วเนาะแต่ก่อน 5-6 เดือนหลังงัวควายสิบ่ค่อยมีหลายครับทุกคนแต่เดี๋ยวนี้รู้สึกว่า เขาเจ้าสิมีรายได้กันตรงที่ว่าเป็นคนงานของจีนนะครับเนาะ คนงานสวนยูคาครับ ตลอดทั้งปีนะครับตั้งแต่ปลูกแล้วก็ เสียหญ้า แล้วก็ไปถึงตัดครับตัดปลูกเสียหญ้าวนไปแล้วครับทุกคน อันนี้หมู่บ้านนี้ยังดีครับที่มีต้นไม้ที่ว่ากินได้เนาะ ต้นมักซิดาทุกคน อันนี้ก็เป็นหมากต้นมะเขียบเนาะ เป็นหมู่บ้านที่ มีหลังคาเฮือนประมาณ7หลังคาเฮือนครับทุกคน แต่ก่อนบรรยากาศนี่สิมีการตำข้าวเนาะแต่ว่า เดี๋ยวนี้ช่วงนี้น่าจะพากันไปเวียกฮูดข้าวกันเลยบรรยากาศของการตำข้าวกันเลยบ่ค่อยมีครับทุกคน บรรยากาศก็เริ่มเย็นนะครับเนาะสู่มื้อนี้แต่ว่าประมาณอีก 2-3 เดือน แต่คิดว่าจะหนาวจัดอยู่ครับ สบายดี <laughs> พูดข่าวแล้วหรอบ่
เออแล้วยัง
ยังเนาะ ไปฮูดอยู่บ่มื้อนี้
ไป
ไปเนาะ อันนี้ก็เฮือนผู้สาวนะครับเด้อนี่ เฮือนผู้สาว เดี๋ยวเราพาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศ รอบๆหมู่บ้าน บ่ว่าสิไปบ้านใดครับ ที่สำคัญก็คือหมู่บ้านมี แล้วก็ต้องมีสายน้ำต้องมีลำน้ำนำครับทุกคน ตรงนี้สายน้ำกับลำน้ำขาดบ่ได้เลย สบายดีเท้า <laughs> โอ้เฮ็ดสวนเนาะ เฮ็ดสวนผัก โอ้ เดี๋ยวเรามาเบิ่งลำน้ำที่ หมู่บ้านหรือว่า ประชาชนส่วนมากเขาเจ้าสิ ใช้สอยกันครับ เป็นที่คาดบ่ได้ครับบอกว่าสิเป็นน้ำกินน้ำใช้เนาะ สบายดี
สบายดี
นี่ครับ หมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านก็คือขาดบ่ได้ก็คือลำน้ำเนาะ เป็นลำน้ำแห่งชีวิตในการใช้สอย อยู่กินทุกสิ่งทุกอย่างครับ ถ้าหมู่บ้านใด บ่มีลำน้ำ พัดผ่านหรือว่าไหลผ่านหมู่บ้านเขาเจ้าก็สิบ่ตั้งหมู่บ้านกันครับทุกคน น้ำตัวนี้สิไหลมาจากหัวภูนะครับเนาะไหลอยู่ตลอดปี แต่ตัวนี้สิเป็นไม้ไผ่ครับ คือน่าจะเป็นไทบ้านเฮ็ดกันธรรมชาติธรรมชาติเนาะ บรรยากาศแบบนี้ บอกว่าอยู่ใส่ในเมืองไทย น่าจะ หายากแล้วครับทุกคน ไปหูดข้าวบ่บ้าบ่นี่ หูดข้าวอยู่บ่มื้อนี้ ไปหูดข้าวเนาะ เจ้าอยู่บ้านนี่บ่ อ๋อ
เจ้าคอยบ้านแสลน
โอ้อยู่บ้านแสลนอ๋อ มาหูดข้าวบ่ อ๋อ
มันก็สั่นได้แล้ว โอ้ยชิวชูละ ดูน้อยอ่ะ
ผัวเจ้าบ่ได้ โอ้ได้ผัวหล่อนะเจ้าเนาะ
ได้ผัว
ได้ผัวหล่อจังผัวงามนะผัวอ้อเนาะ เป็น ตัวนี้ชาวบ้านเพิ่นน่าสิกั้นเองนะครับ เป็นน้ำที่น่าจะไหลมาจากหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึงที่เขาเจ้าใช้สายยางของโครงการของบริษัทเนาะ แล้วก็มีสายน้ำน้อยไหลลงมานี่แล้วก็ไทบ้านเพิ่นสิกั้นกันเองครับทุกคนเอาหินกั้นเอาอย่างแล้วก็ ใช้อันนั้นกันเอง ไปจังโมง
ไปเช้านี่
ไป โอเค นี่นะครับเราจะไปหูดข้าวซอยน้องวาดนะครับทุกคน ห้ามน้ำบ่เป็นได้นี่ <laughs> อันนี้สงสัยเพิ่งหัดห้ามน้ำบ่ห้ามน้ำบ่เป็น เดี๋ยวก็ไล่ไปไล่มา นี่ครับสังเกตแต่ละเฮือนครับสิมีคอกงัวคอกอย่างแล้ว แต่ก่อนเฮาเคยมาหลายเดือนแล้วครับแต่ว่า บ่ค่อยมีสัตว์เลี้ยงเนาะแต่ว่า มารอบนี้รู้สึกว่าเขาเจ้าสิมีสัตว์เลี้ยงกันเกือบทุกเฮือนเลยครับ สำหรับเฮือนที่เขาเจ้าพอมีรายได้แล้วนะครับเนาะเขาเจ้าก็ สิบ่ตำข้าวนะครับทุกคน ก็สิซื้อเครื่อง สูบน้ำเนาะ มาเป็นตัวดึง กับเครื่องปั่นนะครับเนาะเพราะว่าเฮาบ่มีไฟฟ้าครับ ก็สิเริ่มทันสมัยขึ้นแล้วครับทุกคน แต่ก่อนนี้บ่มีแต่เดี๋ยวนี้เริ่มมีแล้วครับ อ๋ออันนี้มากอย่างนอ มักฟักบ่นี่ครับทุกคน โคตรยาวโคตรใหญ่เลย โอ้ มากยังนี่
ด้วย
รวย หมักรวย ภาษาบูเอิ้นว่าหมักรวยนะครับเนาะ โอ้ใหญ่ครับ โอ้อันนี้น่าจะเป็น นี่ครับ นี่ครับทุกคน น่าจะเอาใส่พวกไก่ พวกหมูพวกแบ้เนาะ เพื่อนจะไปขายก็บ่แน่ใจครับทุกคนหรือว่า เป็นที่เขาจะเอาไปให้ไปนาหรือเปล่าเป็นที่ใส่พวก ไก่พวกแบ้นะครับเนาะน่าจะประมาณนั้น โอ้เฮือนอยู่นี่เนาะ นี่ครับ5-6 เดือนที่แล้วเราเคยมาพักอยู่เฮือนหลังนี้นะครับ ทุกคน ตอนนี้ก็ ยังสิเป็นเฮือนพักอยู่คือเก่าแต่ว่า เฮือนพักหลังนี้ครับ เป็นประเพณี คือไทบ้านสิปลุกไว้เพื่อให้มันว่างว่างแล้วก็เอาไว้สำหรับ ผู้บ่าวเนาะผู้บ่าวผู้แพ้วมาลมผู้สาวครับ ก็คือสิมีเฮือนหลังนึงครับประจำหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านของชนเผ่าเนาะ เวลาผู้บ่าวบ้านอื่นมากอะ สิพากันขึ้นมาล่มในนี้ครับบ่ว่าเป็น แม่ห้างนางไม้ครับทุกคน ก็สิพากันมาจึ้งอยู่นี่นะครับ บางที่กับผู้แซ่ผู้สาวมานอนอยู่นี่มารวมตัวกันนอนอยู่นี่ครับ ทุกคน
กันไหนเลย แต่ละเบิ่งคือละเอาที่ไหน เอวเรียนตะไหนเลย
อันนี้สิเป็นเฮือนของแบ้ครับ เวลาข้ามมามันก็สิเข้ามานี่ครับ เฮือนแบ้นะ เป็นห้างไก่
ไปบ่ได้ เฮียไก่ดอกมาลักไก่หน่อย
ย่างก็ย่าง ย่าง นี่ครับเฮามาเฮือนผู้สาวเนาะ สาวเวียงสาววาดเนาะเฮาสิพา เฮาที่ไปเบิ่งบรรยากาศของ กระเจ้าไปฮูดเข้าครับ ยามเช้ายามเช้า จะโดยหรอวะ จะโดยยัง จะโดยยัง
เมื่อนุ่มจะเอาเลย เนาะเราจะโดย
กินข้าวแล้วบ่
กินนมปลาเผ็ดทุกอย่างเลย กันนม
บ่วาด กินข้าวแล้วบ่ กินแล้วบ่ โอ้ พระเจ้ากินข้าวหมดแล้วครับ ทุกคน แต่ว่าเฮา บ่เป็นหยัง แต่ถ้าเฮายังบ่กินข้าวเฮาสิย่างสู้เขาเจ้าอยู่บ่ขึ้นภูนี่
ใจรักนะดอกดอกไหน ดอกไหนดอก
ไป จูจู ตอนนี้กำลัง แรงงานของเรากำลังสิขึ้นไป หูดเข้า
เลย
3 4 สาว ก็มันยังใหม่
ก็เลยตามอยู่ตรงนี้
นะพี่สาวคนโตครับกำลังตามมาติดๆ นี่ครับทุกคน เฮาสิไปชมบรรยากาศหูดเข่าเนาะ ประมาณ1 กิโลครับย่างขึ้นไป
เอา
ครับ
นั่นมา
สาวๆทั้งหมด4 คน นี่แหละครับวิถีชีวิตของ ผู้หญิงผู้สาวชนบท ฮะมีทากบ่ โอ้ย โอ้ข้าเจ้าบ่ย่านกันบ่ทาก ช่วงหน้าฝนนี่มาบ่ได้เลยครับทุกคน ทากหลายแต่น้องเขาว่า ช่วงนี้ก็มีบ่หลายครับแต่ว่า เสือเก่ง The Story เมื่อวานโดนดูดเลือด ไปตั้ง3 ตัวครับ โดยที่บ่รู้เรื่องรู้ราวเลย แกะส่งออกมานี่ หยาดปกหยาดปกเลยครับ
ตกหักปากหัก ว่าแล้ว
โอ้ ไผที่สิมาเอาเมียอยู่ ชนเผ่า อยู่หมู่บ้าน กลางป่าคิดใหม่เด้อครับเด้อ มาแล้วครับทากมาแล้วครับ เออ ทุกคนโอ้ย โอ้ โอ้ทากมาแล้วทากมาอาละวาดแล้ว โอ้ FC ท่านไหน สนใจผู้สาวก็ พิจารณาเอาเด้อครับเด้อ พามาเบิ่งละสถานที่ไปสถานที่มา รู้สึกว่า ลำบากเหลือเกินครับ ผู้บ่าวไฮโซ หรือว่า คาสโนวา
คิดใหม่นะครับเด้อ บ่น่าจะคือดอก แต่ผู้สาวนะคือครับ แต่เซมาจีบเอาลูกเอาเมียนี่ พิจารณาเอา บุกป่าฝ่าดง โอ้ตาย โอ้ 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 ครับทุกคน การขึ้นป่าของเฮาครับ ถ้าเฮาบ่ไหวหรือว่าเฮา สิพักสิเซาครับทุกคน โอ้ ก็ห้ามนั่งครับน้องเพิ่นว่า ถ้านั่งนี่ มีสิทธิ์ครับที่ ตัวทากเนาะทากดูดเลือด สิเข้ากระตนกระโตเฮาครับทุกคน ถ้านั่งก็ต้องยืนแล้วก็ระวังเอาครับ โอ้1 กิโลครับทุกคนเดินมา โอ้ยตาย บรรยากาศได้ครับแต่ว่า ความทุกข์ยากลำบาก หรือว่าการใช้ชีวิตแบบธรรมชาติก็ ดีอย่างเสียอย่างนะครับทุกคน ต้องดุต้องขยันนะครับ ถ้าบอกขยันตัวเองก็ต้องลำบาก ครับผม โอ้ใกล้ครับผม พอแล้วครับทุกคน โอ้ย ขอเศร้าเมื่อยสิก่อน